เฮ้ยเป็นไร
ขอดราม่าแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมจะชวนคุณผู้ชมมาออกกำลังกายกล้ามเนื้อที่มักจะถูกลืมนั่นคือกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ อ่า
ใช่เลย
ใช่ไหม
ตา
อ่า
เพราะคนมักจะลืมตา
อ้าว
เฮ้ยอย่ามาโดดกัดคอไม่ใช่เป็นพฤติกรรมแต่หมายถึงทัศนคติคนมักจะมองข้าม
อืม อืม
กล้ามเนื้อส่วนนี้ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือกล้ามเนื้อหลังล่าง
อ่าฮะ อืม
หรือ lower back แต่มันสำคัญไหมพี่หลังส่วนล่าง
สำคัญสิเพราะหลังส่วนล่างเนี่ยถ้าถ้าบ๊วยดูนะครับเวลาที่บางครั้งวันนี้บ๊วยยืนนานหรือว่าทำงานอะไรที่หนักๆส่วนที่เรารู้สึกตึงเมื่อยคือหลังส่วนล่าง
ปวด หลังส่วนล่าง
เพราะงั้นเขาต้องสำคัญมากเลยเขาต้องทำเรื่องของการรับน้ำหนักเราหรือการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันเนี่ยหลังส่วนล่างต้องคอยประคับประคองนั้นเลยเรื่องการเคลื่อนไหว
เออ แสดงว่าวันนี้เราจะเน้นให้คุณผู้ชมเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีคือการป้องกัน
อือฮึ อ่า
ไม่ให้บาดเจ็บหลังส่วนล่างเพราะเราต้องใช้มันอยู่แล้ว
อือฮึ ใช่
เหมาะเลยครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญครับเธอต้องใช้หลังส่วนล่างยกของนั่นยกของนี่เพราะว่าเป็นอาชีพด้วย
ครับ อืม
เลิกก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องของปากท้องทำมาหากิน
อ่า อืมเป็นอาชีพเขา
ไปพบกับเธอเลยครับผม มาแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คืออาสาสมัครของเรานะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณ
ทรายค่ะทรายพิมพิพา
คุณทรายไม่ใช่คุณทรายคุณเน็กเออหรอ
ไม่ขอร้องเลย
คุณทรายนี่อาชีพก็คือเป็นนี่เลย
ใช่ค่ะ เป็นแม่ค้าขายโยเกิร์ตค่ะ
ขายโยเกิร์ต
อืม
ใช่ค่ะ
ขายนี่แหละนะนี่
อันนี้เป็นน้ำ mix berry ค่ะ
มีโอกาสทราบไหมครับว่าตัวเราเนี่ยมีโอกาสเจ็บหลังส่วนล่าง
จริงๆ ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้ว เพราะตั้งแต่เปิดร้านมาก็ต้องยกของเองอะไรเองตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราก็เริ่มเจ็บหลังละ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือส่วนไหน
อ
อืม
ใช่ค่ะ
่า ช่วยทำให้ดูหน่อยดีไหมพี่ต้นครับนี่อุปกรณ์พร้อมเลย
อ่าอ่าลองดู
จริงๆนี่เลยค่ะ
ส่วนใหญ่ในแต่ละวันอืม
ประมาณนี้เลยทุกวัน
โอ้โ
โอ้โห
นี่ยกอย่างนี้เลย
ห
ถ้าถูกต้องมากถูกต้องสำหรับปวดหลังมากๆเลยเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วของนี่บอกเลยว่าอ๋ออันนี้วางก่อนนะคะชิ้น
เอาเอาวางวางก่อนก็ได้ครับ หรือฝากพี่บ๊วยไว้ก็ได้ครับ
อ่ะพี่เว้ยหนูว่าฝากไว้ดีกว่าค่ะ ค่ะ
นี่
เห็นไหมคะ นี่นี่คือการรับที่ถูกต้องเหรอคะ
การทำให้ถูกที่ ใช่มันจะไปลงหัวเข่าลงข้างล่างไง
แล้วแล้ววางวางวางยังไงครับเดี๋ยวให้ให้
อ๋อ
อ่าช่วยวาง
ให้
อ่าวางให้ดูใช่ไหมคะ
โอ้โห
ถูกต้องเลย
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องการปวดหลังเหมือนกันเลย
เห็นไหม ใช่ไหมคะหนูว่าแล้วเพราะว่าเอาจริงยกท่านี้ทุกวันจริงๆนะเมื่อยมากขึ้นตอนแรกเนี่ยเราจะรู้สึกที่แขนก่อนเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เคยยกไงแต่พอหลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าเจ็บหลังเวลา
เออ ปวดเมื่อยส่วนไหนบ้าง
ทั้งตัว
นอนแล้วก็จะลำบากละ
เออ
เริ่มมันก็เลยเริ่มเหมือนกับพอเวลาปวดมากๆก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
ลักษณะนี้คือเรื่องของการใช้งานใช่ไหมใช้งานเนื่องจากว่าเราเราใช้ปุ๊บบางครั้งร่างกายเรามันไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องของการใช้โอเคมันอาจจะคุ้นเคยตอนแรกๆบอกว่า
อืม ค่ะ
ช่วงแรกเอ้ยอาจจะมีการเออใช่
ปวดแขน
ใช
มีนะเพราะกล้ามเนื้อไม่คุ้นเคยมันก็จะมีการเรียนรู้มันไประดับหนึ่งแต่บางอย่างถ้าเกิดเราใช้ประจำที่มันผิดหน้าที่หรืออะไรต่างๆเนี่ยสะสมมาเรื่อยๆมันก็อาจจะเกิดเรื่องของการเจ็บระบมอะไรต่างๆพวกนั้นได้
่ ค่ะ ค่ะ อื ม
ถ้าออกกำลังกายได้อยากให้มีกล้ามเนื้อส่วนไหนสวยครับ
จริงๆอ่ะอยากให้พุงยุบกว่านี้นิดนึง
พุงยุบอะไร
อ่
ค่ะ
ครับ
า
แขนเล็ก
แข็งเลส
โอ้โห
ค่ะ
อืม
หน้าอกบึ้มกว่านี้นิดนึง
อ่าแล้วมีอะไร
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก้นก้นดูที่แบบสาวๆ
อ่าก้นเป็นก้น
ถามจริงนึกถึงหลังล่างบ้างไหม
มีก้น เราไม่ไม่นึกเลย
ไม่
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ
ข้ามไปเลยอืม
เป็นกล้ามเนื้อที่ถูกมอง ข้ามจริงๆเลยสมมติถ้าเกิดเราออกกำลังกายหลังล่างซึ่งวันนี้เราจะได้เรียนรู้นะ
อืม อ่า
ออกปุ๊บเนี่ยมันจะไปกระตุ้นไขมันตรงนี้ด้วย
อืม
อืม
ไขมันที่ที่เรียกว่า
มันทำให้ไขมัน
นมที่สามของหนูด้วยเหรอนมที่สามของหนูด้วยเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
มันจะหายไปสนใจไหมครับ
จริงเหรอสนใจมากเลยค่ะ
เออ
วันนี้พี่ต้นจะวางแผนอย่างไรบ้างครับในการออกกำลังกายหลังล่าง
โอเคเราเราก็จะเป็น ใช่หลังหลังล่างโดยตรงนะครับก็จะมีทั้งใช้ใช้น้ำหนักตัวเราเองแล้วก็อาจจะมีใช้อุปกรณ์ด้วย
อืมค่ะ ที่มีไอ้นี่มาอย่างงี้
เดี๋ยวเราไปเริ่มออกกำลังกายหลังล่างกันนะครับหรือว่า
ค่ะ
ครับ
lower back นั่นเองแล้วเรา
ครับ
โอ้
จะมีความสุขกับชีวิตในการทำมาหากินด้วยจ้า
อ่า
ย้ำนะครับการออกกำลังกายหลังล่างหรือว่า
อ่าฮะ
lower back เป็นการป้องกันสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการปวดเท่านั้นนะครับ
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มนั่งลงก่อนครับเหยียดยืด
มาค่ะ
อ่า
ขานะครับมาข้างหน้านะครับเราเราจะพยายามเริ่มจากคนที่ไม่ค่อยมีพื้นฐานเลยนะครับนะฮะเราพยายามเริ่มจากนอนนอนหงายก่อนนะครับนอนหงายมาเลย
ค่ะ ค่ะ
นอนหงาย
นอนราบกับพื้น
เอาหงาย
แล้วหนึ่ง
ครับผม
เลย
สองสามหลับตากลออกมาครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
โอเคครับเราเริ่มจากนะครับงอเข่าขึ้นครับยกขานะครับด้านนอกขึ้นนะครับค่อยๆดึงเข่านะครับมือประคองใต้เข่าดึงเข่าเข้าหาอกหลังดันชิดพื้นนะครับศีรษะชิดพื้นเลย
ถ้าแบบนี้คือมันเหมือนยืดกับยืดหลังล่าง
นะครับ อ่าใช่ครับอ่าลักษณะมันมันเหมือนกับเป็นการยืดนะฮะแต่ทีนี้เราเราถ้าถ้าเราต้องการในเรื่องของการเพิ่มเรื่องของตัวกล้ามเนื้อใช่ไหมเราก็ออกแรงที่หลังนะครับพยายามดันดันหลังให้ชิดพื้นนะครับแล้วก็ค้างไว้นะครับนับประมาณหนึ่งถึงสิบนะครับอ่าค้างไว้นิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
โอเค
นะครับ พร้อมกับดึงเข่าค้างไว้ด้วยนะครับ หลังดันชิดพื้น
สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบเป็นไงครับคุณทราย
อ่าแล้ว
โห
อ่าสลับข้างนะครับ
แอบตึงๆเลยนะคะเนี่ย
แอบ
โอเค
<laughs>
ถ้าตึงตึงตึงนี่สนุกลุกขึ้นมาเต้นเลยนะครับเนี่ย
อ่าเหมือนเดิมนะครับมือประคองใต้เข่าครับค่อยๆดึงเข่าเข้าหาอกนะครับ
ค่ะ
อ่าหลังดันชิดพื้น
ทำแบบนี้นี่กี่เซตครับพี่ต้น
อ่าถ้าใหม่ๆก็ประมาณหนึ่งถึงสองนะครับไล่อ่าแล้วก็ในเรื่องของที่เราค้างเราใหม่ๆเราก็จะค้างอยู่ประมาณสิบใช่ไหมครับถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเรามีการตึงมากขึ้นหรือว่าต้องการให้เพิ่มมากขึ้นเราก็สามารถยืดเวลาได้สิบห้ายี่สิบไล่ไป
หนึ่งถึงสองเซต อ่าอยากให้เพิ่มความหนักบอกคุณทรายยังไงเนี่ยพี่ต้น
อ่าอ่าพยายาม
กินไหมคะกิน
อ่าพยายาม
ไม่ใช่ให้กินน้ำหนักขึ้นครับคุณทราย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าคราวนี้อ่าเวลาที่คุณทรายอ้าวบัวจะลองทำฝั่งนู้นก็ได้นะ
ค่ะ
ครับผม
อ่านะครับเวลาดึงนะครับพยายามดึงเข่ามาหลังพยายามดันให้ชิดพื้นให้มากขึ้นนะครับเหมือนเราออกแรงดัน
ค่ะ ค่ะ
หลังให้ชิดพื้นมากขึ้นนะครับค้างไว้คุมการหายใจเข้าออกไม่ต้องการหายใจนะครับโอเคครบแล้วนะครับเหยียดยืดขากลับ คราวนี้เราเมื่อสักครู่เราสลับข้างใช่ไหมครับ
คู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าคราวนี้เราคู่เลยงอเข่ามือประคองใต้เข่า
อ่า
นะครับดึงนะครับพยายามดึงเข่าเข้าหาอกนิดนึงหลังดันชิดพื้นนะครับค้าง
โอ้โหนี่ตึง
อย่างนี้ใครมีพุงเยอะๆแบบหนูก็ลำบากนิดนึงใช่ไหมคะ
ไว้ ครับก็จะดึงได้ประมาณขนาดนี้นะครับ
อื
แต่ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของพุงเราน้อยลงมันก็จะดึงได้มากขึ้นใช่ไหมความอ่อนตัวเราดีขึ้นก็จะดึงได้มากขึ้นนะครับเอาค้างไว้นิดนึงครับนะครับ
ม ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นท่ายืดเหยียดปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าหลังหลังส่วนล่างบางทีมันจะคาบเกี่ยวด้านข้างด้วยมันมีการบิดตัวมีอะไรต่างๆเพราะงั้นเราอาจจะต้องมีการยืดไปด้านข้างด้วยนะครับคล้ายกันครับงอเข่าสองข้างยกขาขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคแขนสองข้างนะครับให้กางออกไปด้านข้างก็ได้ครับ
ด้านข้างนะคะ
ไหล่พยายามให้ชิดพื้นนะครับบิดเข่านะครับทั้งสองข้างลงไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ โดยให้ไหล่สองข้างพยายามชิดพื้นไว้นะครับค้างไว้นิดนึงนะครับลงไปเท่าที่ลงได้นะครับไหล่สองข้างพยายาม
สบายสบายมันตึงสบาย
ไหล่สองข้างพยายามชิดพื้นหันหน้าไปตรงข้ามกับที่เข่าเราบิดไปนะครับ ค้างไว้นิดนึงนะครับเหมือนเหมือนเดิมนะครับก็ประมาณสักสิบนับหนึ่งถึงสิบนะครับไหล่พยายามให้ชิดพื้นนะครับเหยียดยืด อ่าคราวนี้เราคล้ายกันนะครับคล้ายกับเมื่อสักครู่นะครับเราเราเหยียดยืดเหมือนกันนะครับแต่เราเหยียดขาไปนะครับไล่ทีละข้างนะครับนะครับคราวนี้เขาเหยียดขาไปนะครับพยายามไปเหมือนจะเหยียดขายืดไปบิดตัวนะครับพยายามเอาเท้าขึ้นมาหามือไม่
อ่า เท้าขึ้นมาหามือเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ได้เท่าไหร่เท่านั้นครับพยายามเอา
ได้ค่ะ
เสียงคุณทรายเหมือนโกรธนะครับ
อ๋อหนูไม่ได้โกรธค่ะแค่รู้สึกว่าเออมันยากจังนะคะ
นะครับแล้วก็เหยียดยืดไป เหยียดยืดไป
เราสามารถเอาขาขึ้นมาเอามือไปจับ
ไหล่พยายาม
ค่ะ
ไป
อ่าประคองได้ครับค่อยๆขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
ขยับอีกเหรอคะ
ครับขยับอีกนิดนึงครับพื้นที่ยังเหลือเยอะอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาค้างไว้นิดนึงนะฮะเหมือนเดิม
หนูว่ามันก็ใกล้กันมากแล้วนะคะ
ครับ เอาไหล่ชิดพื้นไว้อ่าเป็นไงบ้างครับ
โห บอกเลยว่าตึงไปหมดเลยค่ะ
อ่า
รู้สึกได้เลยว่า
คุณทรายครับลุกขึ้นมาคุยกันหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ รู้สึกว่าอยากนอนต่อ
ดูเหมือนนอนคุย เป็นยังไงบ้างคุณทราย
คือพี่บวยคะ
นี่แค่เริ่มต้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเริ่มต้นเหรอคะ
เมื่อกี้แค่
หนูคิด
อ่า
เริ่มต้น
ว่าเราควรจะจบรายการกันตั้งแต่ตอนนี้เลยพูดถึงว่าถ้าทำตลอดเนี่ยหนูว่ามันดีมากเลยนะเพราะเมื่อกี้พอเราได้สัมผัสการตึงของมันแล้วใช่ไหมคะแต่พอเวลาที่มันกลับมาที่เดิมอ่ะเราจะรู้สึกว่าสบาย
ผ่อนคลายขึ้นรู้สึกดีขึ้น
ใช่ผ่อนคลาย
อันนี้เราจะเปลี่ยนจากท่าทางนะครับยังคงนอนเหมือนเดิม
ค่ะ น่า
อ่า
ชอบมากเลยค่ะอยากได้หมอนมากตอนนี้
โอเคถ้าต่อไปเราจะมานอนคว่ำกันนะครับ
อ่านอน
หัน
ความนะ
คว่ำ
ศีรษะเข้าหากันอ่าใช่
คะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะพี่บอย
เฮ้ย ยอดครับ
ตอนนี้นี่ถามว่าหลังมีการทำงานนะ
หลังล่างทำงานอยู่เ
อ่าหลังมีการทำงานนะครับ
อืม
พราะมันหด
อ่าใช่แล้วส่วนหน้าท้องก็มีการยืดอยู่เพราะงั้นอย่างอย่างท่าแรกๆเนี้ยอย่างถ้าถ้าบางทีปุ๊บถ้าเราต้องการที่จะฝึกกล้ามเนื้อหลังหลังล่างก็คือให้เป็นลักษณะการเนี้ยคือเหยียดหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเราอาจจะสามารถที่จะเป็นศอกนะครับวางประมาณช่วงไหล่นะครับเหยียดยืดหลังขึ้นนะครับค้างไว้นะครับอ่าให้ค้างไว้อันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ อืม
แค่นี้ก็ตึงแล้วตึงไหม
คือใช่นั่นก็มีการทำงานของหลังละนะครับแต่ลักษณะนี้มันจะเป็นการเหมือนกับแค่เกร็งค้างไว้นะครับพอเกร็งค้างไว้ปุ๊บเนี่ยซึ่งในท่าท่าทางจริงๆเวลาที่เราทำงานในสถานการณ์จริงๆมันเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่เราก็จะมีการเคลื่อนที่นะครับงั้นเราก็นอนคว่ำลงมือสองข้างประสานกันครับวางไว้ใต้คางนะครับ
อืมตึงค่ะ อืม อืม
ก้มหน้ามองที่พื้นคราวนี้เราเราพยายามยกตัวขึ้นนะครับยกจากไหล่ยกจากแขนขึ้นนะครับยกขึ้นยกทั้งแขนทั้งตัวขึ้นแขนมากองอ่าใช่ครับก้มหน้าลงครับก้มหน้ามองพื้นเท้าวางชิดพื้นไว้นะครับ
อ่าแขน อ่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าเราขึ้นนะครับค้างไว้นิดนึงนะครับ
โห
หัวนี่คืออะไรครับคุณชาย
ผม
อันนี้คือตึงจริงค่ะ
อ่าเราก็จะนับหนึ่งถึงสิบนะครับตอนนี้ผ่านไปสองแล้วนะครับ
นี่เรียกว่าการออกกำลังกายแบบบอดี้เวทนะครับใช้น้ำหนักตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ครับอืม
อืม
แค่นี้ก็หนักมากแล้วนะถ้าเกิดเราเก่งถูกจริง
ใช่ครับ ใช่
ค่ะ
อ่าพอลงมาครับลงมาเหมือนเดิมนะครับอ่ารู้สึกว่าหลังอ่าช่วงล่างทำงานไหมครับ
ค่ะรู้สึกว่าหลังแบบตึงจริงเลยค่ะแล้วก็คือมันดูมันดูแบบ
ครับ
รู้สึกได้มากกว่าท่านอนหงายอีกอะค่ะ
ใช่เพราะว่า
รู้สึกว่าทำงาน
ใช่
อืมเพราะว่าเพราะ
อ่า
รู้สึกได้จริงๆอันเนี้ย
อ่าเพราะเพราะหน้าที่เป็นเรื่องของการเหยียดหลังซึ่งมันเป็นหน้าที่ของหลังทำงานเพราะงั้นลักษณะนี้มันก็เลยมีการทำงานโดยตรง
ค่ะ อืม
ไปต่อพี่ต้น
โอเคครับอ่านั่นคือเป็นลักษณะแรกของการเกร็งค้างไว้นะครับคราวนี้เราจะคล้ายกันแต่เราจะเคลื่อนที่นะครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
เอาเลย
แทนที่แทนที่เมื่อสักครู่เรายกขึ้นแล้วอ่าค้างไว้ใช่ไหมคราวนี้เราขึ้นนะครับแล้วก็สลับกันลงแล้วก็ขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเค
โอ้ยเหมือนซิทอัพอย่าง
ต่อเนื่องสักสิบครั้ง
ทำไปสิบครั้งนะครับ
เงี้ยเหรอคะ
อ่าใช่แล้วนะครับ
แต่นี่เป็นซิทอัพหลัง
โอ้โห
อ่าแต่ไม่ต้องรีบนะครับช้าๆนะครับพร้อมนะครับเอาขึ้น
ค่ะ
นะครับลงเท้าชิดพื้นไว้นะครับขึ้นนะครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวผมเหนื่อยนะครับ ลงนะครับ
อาจารย์ควรเป็นห่วงหนูค่ะ
อ๋อครับเอาขึ้น
<laughs> ค่ะโอเคค่ะ
เอาลงก้มหน้านะครับขึ้น ลงดีครับครั้งหนึ่งขึ้น โอเค
อาจารย์ต้นครับถามย้ำนิดนึงครับท่านี้นะครับมันดูเรียบง่ายมาก
ครับ ใช่
มีคนทำผิดไหมครับ
มี บวยสังเกตหรือว่าคุณสายสังเกตเนี่ยทุกครั้งที่เวลาตอนที่ทำเนี่ยผมจะบอกว่าพยายามให้มองมองมองที่พื้นใช่ไหมครับไม่ให้มองหน้ากันเพราะลักษณะของการทำเนี่ยมันควรศีรษะแนวศีรษะ
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ
คอหลังมันควรเป็นเป็นแนวเดียวกันเมื่อไหร่ที่เรายกขึ้นมาเงี้ยมันก็มีการทำงานของ
อืม คอ
ต้นคอมากขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
กลายเป็นว่าพอทำไปทำมาปุ๊บฮะมันกลายเป็นอะไร
คอปวดคอแทนโอ้โห
เมื่อยคอปวดคอ คราวนี้เรามีการเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับเราเปลี่ยนมือนิดนึงนะครับมือมาแตะแตะที่ท้ายทอยแค่แตะนะครับแตะเฉยๆนะครับหน้ามองที่พื้นไว้นะครับแตะยกตัวขึ้นครับตรงๆขึ้นตรงๆเหมือนเดิมนะครับอ่าคราวนี้งอตัวนะครับโดยให้ศอกพยายามไปด้านข้างด้านซ้ายอ่าเอียงไปด้านซ้ายศอกเอียงไปด้านซ้าย
หายคอ อย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่าไปไปอ่า
ต่างแล้วครับต่างแล้วครับ
อ่าตามไหมครับแล้วกลับมากลับมาเหมือนเดิมแล้วลง ลงลงอ่ะขึ้น อ่างอ ศอกเข้าหาข้างลำตัว
ข้างซ้ายข้างเดียวครับตอนนี้
อ่าสองข้างสลับกันครับ
อ่าซ้ายขวานะครับสับซ้ายขวา
อ่ากลับมาแล้วก็ลงช้าๆขึ้น งอนะครับดึงศอกเข้าหาข้างลำตัวศอกอยู่ไหน ไปไปด้านไหนพยายามงองอตัวดึงศอกเข้าหาข้างลำตัวอ่ากลับมาลงอ่าดีครับ ขึ้น งอดึงศอกเข้าหาข้างลำตัว กลับมา ลง นะครับขึ้น งอ ดึงศอกเข้าหาข้างลำตัวหน้าพยายามมองพื้นไว้ครับ งอ
ผมลักษณะเหมือนผมกำลังว่ายน้ำอยู่
อ้าวลงโอเค
ว่ายน้ำ ค่อยๆไปค่อยๆไปเหมือนผมเป็นจระเข้
ใช่แต่แต่มันมีการทำงานของตัวตัวกล้ามเนื้อหลังใช่ไหมเพราะว่าเราเราต้องยอมรับเงี้ยบางทีเรามีความรู้สึกว่าหลังด้านล่างแต่หน้าที่อันนึงคือมันมันจะมีเรื่องของการงอพับตัวไปด้านข้างด้วยเพราะงั้นมันก็เลยต้องมีเรื่องของการฝึกที่เป็นลักษณะของ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
การไปด้านข้างด้วย
เป็นไงบ้างครับคุณสาย
โอ้เส้นค่ะตอนตอนที่ตอนที่งอ
อืม
จะรู้สึกว่าข้างอีกข้างหนึ่งมันตึง
อืม
แสดงว่าตอนที่เราขึ้นมาปุ๊บ
ค่ะ
แล้วดึงมาด้านซ้ายเป็นไงครับคุณ
อืม
ใช่เ
สาย
อ่า
นี่ยค่ะรู้สึกเลยว่าด้านด้านที่เราด้านที่เราแบบ ตึงตรงเนี้ย
อ่า
มันก็จะตึงมากๆแล้วก็จะรู้สึกถึงข้างหลังว่าหลังเขาทำงานอ่ะ
อ่าเพราะว่า อืมใช่เพราะว่าถ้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 าดูนะครับอย่างงอปุ๊บเนี้ยงอมันเนี้ยเนี่ยฝั่งเนี้ยทำงานแต่ฝั่งเนี้ยจะมีการยืด
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตรงโดยเฉพาะกล้ามเนื้อที่เราตึงอยู่มันก็จะมีการยืดคลายออกนะครับพอมามาปุ๊บกับฝั่งนี้ก็จะทำงานฝั่งนี้ก็จะเป็นยืดอ่า
ใช่ค่ะตึงมาก ค่ะ
ซึ่งไอ้ตรงส่วนที่เราตึงอยู่มันก็จะมีการคลายออก
อันนี้นี่ช่วยตรงแถวแถวเอวได้ด้วยไหมคะ
ใช่ครับจริงๆมันเป็นเป็นหลังอ่าหลังช่วงล่างแล้วก็ลำตัวพวกเอวหมดเลย
อ๋อ งั้นแสดงว่าถ้าหนูทำบ่อยๆนี่พุงสามารถยุบได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
หนูต้องคุมการกินด้วย
อ่า
อ๋อ <laughs> ทำไมล่ะคะพี่
ค่ะ
เมื่อสักครู่ในส่วนใหญ่นะคือเราเราเป็นลักษณะของการที่เราจะเคลื่อนที่จากส่วนส่วนบนของของร่างกายใช่ไหมคราวนี้หลังเนี่ยนะครับมันมีทั้งส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างใช่ไหมอ่าโดยเฉพาะหลังส่วนล่างเนี่ยมันต้องพยายามฝึกทั้งสองอย่างนะครับเรานอนคว่ำนะครับมือประสานกันวางไว้ใต้คางนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับผม
อ่าคราวนี้เรายกขาทั้งสองข้างอ่ายกขึ้นเลยนะครับพยายามให้หน้าขาพ้นพื้นนะครับอ่าดีครับหน้าขาพ้นพื้นนะครับก้มก้มหน้ามองที่พื้นนะครับหลังเหยียดยืดนะครับค้างไว้พยายามให้หน้าขาไม่สัมผัสพื้นเลยนะครับยกขึ้นนะครับเนี่ยคุณทรายทำได้ดีนะครับ
อืม อื
ต้องเหมือนกับทำท่าตั๊กแตนของโยคะมานะครับเนี่ย
ม มีเคยไปลองเรียนมาบ้างค่ะ
นะฮะยืด
แป๊บนึงนะครับมันเริ่มสั่นแล้วโทรศัพท์เข้าผมรับก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
มันสั่นแล้วครับ
เวลาขับขี่ห้ามห้ามใช้โทรศัพท์ครับ
อืม
อ้าวลดลงอ่ารู้สึกยังไงแตกต่างจากเออ
แตกต่าง
อ่าฮะ
ใช่ มันตึงลงไปถึงประมาณแบบต้นขาลงไปแบบ ถึงข้อเท้าเลยอะเมื่อกี้นี่คือขาแทบจะไม่ต้องเกร็งอะไรมากมายตอนที่ทำด้านบน
อ่า
แต่พอพอเป็นด้านล่างปุ๊บเราจะรู้สึกว่า
อ่า
concentrate กับที่ขามากกว่า
ใช่ทั้งสะโพกทั้งต้นขามันต้องออกมาช่วยหมด
ใช่ใช่แล้วกลายเป็นว่าข้างบนสบายละ
นะ
ข้างล่างนี่แบบเริ่มเกร็งละ
ใช่
ใช่
ทำไมเราต้องใส่ใจทั้งอ่ะ
ข้างบนและข้างล่างเนาะ
ใช้ด้านบนขึ้นกับใช้ด้านล่างขึ้น
เพราะว่าลักษณะของการเคลื่อนที่เนี่ยบางครั้งมันมันจะมีการเคลื่อนที่ที่เราต้องใช้จากจากส่วนบนบางทีก็มีการเคลื่อนที่จากส่วนล่างนะฮะแต่ถ้าเราไปฝึกแต่ส่วนบนอย่างเดียวแต่พอในในความเป็นจริงปุ๊บอ่าเราเรามีต้องใช้อ่าหลังส่วนล่างที่ประกอบกับไอ้ส่วนไอ้ส่วนกล้ามเนื้อส่วนล่างใช่ไหมมันก็อาจจะเกิดปัญหาการบาดเจ็บได้
ครับผม ครับ
ค่ะ
งั้นเราก็ต้องต้องมีทั้งสองฝั่ง
แสดงว่ากล้ามเนื้อหลังจริงๆแล้วหรือว่า lower back เนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
คือมันมีขนาดความยาว
ใช่มันก็จะพาดลงไปถึงข้างล่าง
มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราออกกำลังกายแค่สมมุติอันนี้แขนผมนะครับนี่เป็นขานี่เป็นลำตัว
ส่วนบน อืม ก็จะเป็นแค่ส่วนต้น
ออก ส่วนต้นๆแต่ถ้าเกิดเราหลังเราไม่ได้
อืม มีการเคลื่อนที่อ่ามา
ขาเราไม่ได้ยกขึ้นด้วย
อืม
ส่วนปลายส่วนปลายก็โดนไม่ไม่ได้
มันก็
ก็ไม่ได้ทำ
ทำอ่า
อ่า
อะไร
ไหนๆจะแข็งแรงแล้วควรใช้ทั้งหมด
อืม ทั้งหมด
ตอนนี้นะครับ
ครับ
เราจะเพิ่มความหนักมากขึ้นมีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ให้หลากหลาย ใช่
นั่นคือเรามีฟิตบอลครับคุณผู้ชมครับที่เราเตรียมไว้ตอนนี้มีทั้งหมด
ฟิตบอลใช่แล้วครับผม หนึ่ง
สี่ใบด้วยกัน
สอง เฮ้ย
สามอ้าวนี่ครับคุณคุณทรายนั่งลงนั่งลงคุกเข่าอ่านั่งลงก้มตัว
คะ
อ๋อ
อ่าสี่พอดี
โอ้โห
พี่บวย นี่น้องไง โอเค โอเคไหมนี่น้องไงจะใครล่ะ
อ๋อ
เราจะทำทีเดียวแล้วก็ให้ทรายจนไม่ไหวเลยไหม
เอางั้นเลยเหรอ
อ่า
อ่า
จนดูว่าทรายไหวถึงแค่ไหน
หนูพี่อย่าดูถูกหนูสิ
ก็ดูถูกก็คือดูถูกต้อง
ใช่ พี่อย่าดูถูกต้องสิ
โอเคเริ่มเลย
อ่า เราเริ่มจากอ่านอนคว่ำก่อนครับแต่เราเราจะนอนอ่าจากพื้นมาเปลี่ยนบนนอนบนฟิตบอลนะครับไล่มานอนเลยนะครับมือประคอง
ค่ะ ค่ะ
โอเค
งอเข่าช่วยเท้าแยกกว้างประมาณช่วงไหล่ครับนะครับแยกกว้างประมาณช่วงไหล่
ค่ะ เท้าแยกกว้างช่วงไหล่
โอเคพยายามให้หน้าท้องดันดันตัวบอลไว้
คุณทรายโอเคไหมครับ
คะ
โอเคไหมครับ
หนูก็ยังว่ามันก็น่าจะนะ
คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าขณะคุณทรายเอามือเท้าฟิตบอลมือยังสั่นเลยครับ
ครับ
แสดงเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะพี่พุ้ยอย่าถามมากค่ะจะอ้วกแล้วค่ะ
พร้อมนะครับ
เอามือแตะได้ถอยนะครับประคองนะครับคล้ายกับเมื่อสักครู่นะครับคราวนี้เรายกตัวขึ้นนะครับทิ้งตัวลงนะครับพยายามทิ้งลงให้มากนะครับเพราะยิ่งถ้าเราทิ้งมากมุมการยกขึ้นมันก็จะมากขึ้นนะครับอ่าก้มลงนะครับขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับขึ้นลงอ่าเป็นไงรู้สึก ใกล้เคียงกับเมื่อสักครู่ที่เรานอนกับพื้นไหม
อืม
หนักขึ้นครับ
อ่า นะครับ นั่นละ
เหมือนมีเรื่องการ balance ด้วยครับ
ใช่ใช่ นะครับ
ตอนนี้หนูตึงยันคอแล้วค่ะพี่
อย่าลืมครับเราเราใช้ระดับเดียวกัน
ค่ะ
ใช่อ่าอีกสักครั้งหนึ่งโอเคนะครับอ่าพอเรานอนบนบอลเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำมือประคองข้างหนึ่งนะครับอ่ามือขวาขึ้นแขนขาซ้ายยกนะครับเหยียดยืดนะครับลงนะครับขึ้นลง นะครับลง
เอออาจารย์คะขาไม่ขึ้น <laughs> ได้
เอาไป
พยายาม balance ครับ
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ้าวเอาเอาลงลงแขนขาลงเอาขึ้นเหยียดยืดไปนะครับมองที่พื้นไว้อ่าลงขึ้น ลงดีครับ ขึ้น นะครับลงเวลาขึ้นเราเพิ่มนิดนึงเวลาขึ้นพยายามเหยียดแขนยืดขาออกไปมากๆเหมือนมีคนดึงแขนดึงขาเราไป ลง ขึ้น เหยียดยืดไปให้มากลงนะครับเหมือนมีคนดึงแขนดึงขาเราไปขึ้น
สลับ
อ้าวเปลี่ยนข้าง ขึ้น
อืม
เหยียดแขนยืดขา ขึ้นอ่ะทำไปนะครับ ลงนะครับช้าๆนะครับ
เอ้ย
หายใจไม่ต้องกั้นนะครับ หายใจเข้าออกขึ้นหายใจเป่าออกเหยียดยืดแขนขานะครับเหมือนมีคนดึงแขนขาเราไป
โอเคเป็นไงเมื่อกี้เราใช้ฟิตบอล
หุย มันหนักแบบ หนักแบบว่าไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ
จริงปะ
ใช่
ไม่เคยลองเล่น
มัน ใช่ค่ะ
ครั้งแรกในชีวิต
ใช่เพราะอย่างบนแมปอะมันยังรู้สึกแบบ รู้สึกเหนื่อยแล้วนะ
อืม
อันเนี้ยเอาจริงๆเซตเดียวก็ก็เหนื่อยมากๆแล้วอะ
ใช่เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันมันมันต้องพยายามบังคับให้ตัวอยู่นิ่งๆไงใช่ไหมเราก็ต้องต้องใช้แรงออกแรงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะใช่
ไปต่อไหม
อืม ไป
อ่า
ดูซิว่าไหวถึงแค่ท่าไหน
ต่อค่ะ ได้เลยหนูสู้ตายวันเนี้ย
อ่าต่อไปเนื่องจากว่าเรานอนแล้วนอนมากๆเราเดี๋ยวเราเบื่อ
ครับ
นะครับมันก็ยังคงท่าเดิมนะครับแต่เราจะให้นั่งมั่งนะครับให้นั่งบนบอล
ค่ะ
นะครับนั่งบนบอลนั่งบนบอล
เดี๋ยวก่อ
นั่งบนบอลนั่งบนบอล
น
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน
นั่งบนบอล
นั่งบอลโอเคมา
อ่านั่งบนบอล
นั่งบนบอล
ทำตัวให้กลมกลืนกับบอลครับ
คะหนูยังไม่กลมกลืนกับมันอีกเหรอคะเนี่ยหนูยังไม่กลมกลืนกับมันอีกเหรอคะเนี่ย
ทำตัวให้กลม
อ๋อค่ะ
กลืนด้วยครับ
เอามาเอามาหิวยัง
โอเค
อันนี้
หิวยัง
เฮ้ยสนุกดีอะ
จริงเหรอ
หิวยังหิวยังหิวยัง
ไม่อยู่
balance ดีอะ
หิวยังหิวยัง
อ่ะ
ต้องระวังอะไรบ้างพี่ต้นอันนี้ต้องระวังอะไรบ้างด้านนี้
ระวังหน้าทิ่มค่ะพี่
อ่า เนื่องจากว่ามันเป็นการทรงตัวใช่ไหมเพราะงั้นเราเราก็ต้องพยายามจัดถ่ายน้ำหนักตัวให้ไปอยู่กึ่งกลางนะครับ
ค่ะ
เออ
นะเข่าเท้าช่วยประคองมันมันขยับไปข้างหน้ามากเราก็ต้องพยายามดึงมาข้างหลัง
เออ
ออกขวาไปปุ๊บก็ต้องพยายามดึงมาซ้ายใช่แล้ว
แค่นี้เลยเหรอพี่แค่ balance นี่คือ balance
ใช่ใช่
ทำไมทุกคนทำได้คะ
สายก็ทำได้อ่ะตอนนี้พิงผมอยู่นะ
ตอนนี้ไปข้างหลังมากอยู่ตอนนี้ไปข้างหลังมากอยู่
ไปอยู่ที่ตรงกลางอยู่ที่ตรงกลาง
นิดเดียว
อ่า
ขยับมาข้างหน้านิดนึง
ผมจะปล่อยแล้วนะ
อ่าพี่ว่าอย่าปล่อย
ตอนนี้พิงผมอยู่นะ
พี่ว่าอย่าปล่อยเลย
อ่ะคุณชายอย่าอย่าอยู่ที่มือพี่อยู่ตัวเองอยู่ที่ตัวเองไม่เป็นไรอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่ตัวเอง
พี่ว่า อ้า เฮ้ย
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงครับตอนนี้
เขารู้สึกคือเหมือนหนูอยู่เหวแล้วพี่จะผลักหนูอะค่ะหนูกลัวมากเลยอะค่ะพี่
เออแต่ว่าคุณชายท่านนี้ไม่ได้
เฮ้ยแต่มัน
จริงแล้วมันก็คือในเรื่องของทั้งไม่พร้อมทั้งเรื่องของสรีระแล้วก็ทั้งในเรื่องของของตัวพื้นฐานของกล้ามเนื้อเขาใช่ไหมเ
ครับ อือ
ค่ะ
พราะว่าถ้าถ้าเราดูเนี่ยอะไรแล้วแต่ถ้ามันเป็นเรื่องของของการทรงตัว
อ่าฮะ
ทรงตัวเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความแข็งแรงความทนทานกล้ามเนื้อละ
อืม ค่ะ
อือ
มันจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันใช่ไหมเออขวาออกแรงอย่างนี้ซ้ายก็ต้องพยายามออกแรง
ค่ะ อ่า อ่า
ประคองกันได้ด้าน
ก็แสดงว่าต้องมี
ค่ะ
ด้านหน้าใช่ด้านหน้าไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันต้องพยายามทำงานร่วมร่วมกันซึ่งถ้า
การฝึก
อืม
เกิดเราเราไม่ค่อยได้ทำหรือว่าเราเราไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ฝึกปือพวกนี้มันมันก็ค่อนข้างยากแต่ถามว่าทำได้ไหม
ค่ะ
ได้แน่นอน
ทำได้
มีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่แต่เราต้องอาจจะต้องค่อยๆค่อยๆเริ่มนะครับค่อยๆเริ่มไล่ทำ
ค่ะ โอ
ถ้าเราทำมันจะได้อะไรพี่ต้นได้กล้าม
้
อ่า
เนื้อส่วนไหนอะไรยังไงค่รับ
อาโดยรวมเนี่ยมันก็ยังคงเป็นเป็นหลังส่วนล่างแต่จริงๆแล้วท่านี้มันเป็นท่าเริ่มต้นแค่นั้นเลยนะครับ
อ๋อเริ่มต้นจากการใช้บอลใช่ไหมคะ
ท่าที่เริ่มต้น ใช่เริ่มเริ่มต้นจากการใช้บอลนะครับไอตัว
แล้วต่อไปเป็นไงครับ
อ่าพอต่อไปปุ๊บค่ะคราวนี้บ๊วยก็ลองค่อยๆยกแขนทีละข้างก่อนเหยียดยืดอ่าเหยียดเหยียดยืด
อ่า
อ๋อ
ไปเหยียดยืดแขนอ่าแขนขวาเหยียดยืดนะวางอ่าเหยียดยืดแขนซ้าย
อ๋อ
อ่
วางเหยียด
อืมโอ้ยโอ้ย
า
ยืดขาขวา
เก่งโอ้ยเก่ง
ขาขวานะ
เหยียดยืดขาขวา
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ก็จะ advance มากยิ่งขึ้น
ใช่มันมันก็จะค่อยๆค่อยๆอ่าอันนั้นอันนั้นคือท่าเริ่มต้นที่จะมาเซตท่าแค่นั้นเอง
นี่คือท่าเมื่อกี้แค่เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
อืมแต่มันก็ยังมาจากท่านอนใช่ไหม
โอ้โหนี่ขนาด
อ่าเอากลับมา
โอเค
โอ้โอ้โอ้
<laughs> ใช่ไหมเพราะงั้นมันมันมันก็ถามว่า
ใช่
มันก็สามารถที่จะเพิ่มเอ่อเพิ่มเติมขึ้นได้
เออ
ค่ะ
แต่มันยังคงเป็นการฝึกในท่าเดิมอยู่
เออ โอ้จะเห็นได้ว่า
ครับ
ค่ะ
แค่ lower back หรือหลังล่างเนี่ยท่าออกกำลังกายมันหลากหลายนะ
ใช่
ค่ะ
แต่เราปูพื้นฐานตั้งแต่นอน
ไล่
ใช
หงาย
ไล่มาอืม
่
นอนคว่ำจนใช้ลูกบอล
อืม
ค่ะ
อืม
จนมีคนไม่ไหวอ่ะขนาดมีบอลเป็นของตัวเอง
สมน้ำหน้ามันนะคะ
โอ้ยคนนั้นน่ะ
อืมจริงๆถ้าหนูถ้าหนูเจอหนูจัดการให้
แกนั่นแหละ
ใช่
เอาละ
ทรายเป็นไงบ้างครับคุณทรายวันนี้
โหวันนี้บอกเลยว่าได้อะไรเยอะมากค่ะอย่างแรกเลยคือไซได้เริ่มออกกำลังกาย
อ่า
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเราได้รู้เลยว่าถ้าเรายกผิดหรืออะไรก็ตามเวลาใช้ชีวิตประจำวันเราเนี่ยลำบากแล้วเราได้รู้ถึงวิธีการป้องกันบริหารมันมากขึ้นเพื่อที่
อืม
อืมป้องกันเนาะ
จะให้ใช่ป้องกันไม่ให้ในอนาคตเนี่ยเราจะทำงานแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว
วันนี้ขอบคุณคุณทรายมากเลยครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วต้องขอบคุณนะครับผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราก็คืออุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาตินะครับมหาวิทยาลัยมหิดลคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามรายการของเราได้หลายช่ช่องทาง
ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท Mahidol Channel ดอท คอม หรือ Facebook ก็ Mahidol Channel หรือว่า YouTube ก็ Mahidol Channel วันนี้ลาไปก่อนครับ คุณผู้ชมครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ